COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะในพระธรรมโคโลสีบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 18 คำทักทายสุดท้าย ทีคิกัสผู้เป็นพี่น้องที่รักเป็นผู้ปฏิบัติที่ซื่อสัตย์และเป็นเพื่อนร่วมงานในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะบอกให้พวกท่านทราบถึงเรื่องทั้งหมดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าส่งเขาไปหาท่านก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อให้พวกท่านทราบความเป็นอยู่ของเราและเพื่อให้เขาหนุนใจพวกท่าน โอเนซิมัสผู้เป็นพี่น้องที่รักและซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคนหนึ่งในพวกท่านก็จะไปด้วยเขาทั้งสองจะเล่าให้ท่านทราบถึงเรื่องทั้งหมดของที่นี่ อาริสทานคัสผู้ที่ถูกขังร่วมกับข้าพเจ้าฝากคำทักทายมายังพวกท่านมาระโกซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของบารานาบัส ก็ฝากคำทักทายเช่นกันท่านทั้งหลายได้รับคำสั่งเกี่ยวกับเขาแล้วถ้าเขามาหาท่านจงต้อนรับเขาไว้เยซูผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ายุสทัส ก็ฝากคำทักทายมาด้วยในบรรดาผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าคนพวกนี้เท่านั้นที่เข้าสุนัตและพวกเขาเป็นผู้ชูใจข้าพเจ้าเอปาฟรัสซึ่งเป็นคนหนึ่งในท่านและเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ก็ฝากคำทักทายมายังท่านเช่นกันเขาเพียรพยายามอธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอเพื่อว่าพวกท่านจะมั่นคงเป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นใจในพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมด ข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าเขาทำงานหนักมากเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อบรรดาคนที่อยู่ในเมืองลาวดีเซียและเมืองฮีเอราบุรีลูกาแพทย์ที่รักกับเดมัสก็ฝากคำทักทายมายังพวกท่านขอให้ท่านช่วยฝากคำทักทายไปยังพี่น้องที่อยู่ในเมืองลาวดีเซียไปยังนางนุมฟาและคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของนางด้วย และเมื่อท่านทั้งหลายอ่านจดหมายฉบับนี้แล้วก็จงส่งให้คริสตจักรที่อยู่ในเมืองลาวดีเซียได้อ่านด้วยและจดหมายที่มาจากเมืองลาวดีเซียฉบับนั้นก็จงอ่านด้วย และจงบอกอาคิปปัสว่างานปฏิบัติที่เขารับไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจงตั้งใจทำให้สำเร็จ คำทักทายนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้าเปาโลขอให้ท่านระลึกถึงโซ่ตรวนของข้าพเจ้าขอให้พระคุณดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเอเมนในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นบทหน้าสุดท้ายของจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลที่จะไปถึงเมืองโคโลสีโดยที่ผู้ส่งสารคนนี้ก็คือทิคิกัส เป็นเพื่อนร่วมงานคนสำคัญของอาจารย์เปาโลและท่านก็ยังส่งโอเนซิมัสให้มาเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยกับทิคิกัสที่จะไปเมืองโคโลสีอาจารย์เปาโลเองก็ได้กล่าวถึงเพื่อนร่วมงานของท่านอีกหลายคน ต่างก็ฝากคำทักทายความคิดถึงไปถึงพี่น้องโคโลสีเช่นเดียวกันให้มีกำลังให้มีความเชื่อที่มั่นคงเข้มแข็ง เพราะทุกคนก็ต่างฝ่ายรับใช้องค์พระเยซูคริสต์อยู่เช่นเดียวกันเช่นเอปาฟัสเขาเองก็เป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรโคโลสีได้เป็นผู้ที่เขียนรายงานต่างๆให้อาจารย์เปาโลได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆของพี่น้องโคโลสีจนท่านเองก็ได้เขียนจดหมายฝากฉบับนี้ไปถึง ตัวของ เอปาฟัสนั้นก็มีความห่วงใยและอธิษฐานถึงพี่น้องอยู่เสมออาจารย์เปาโลเองก็ได้รับรองเขาในเรื่องนี้หรือหมอลูกาเพื่อนผู้รับใช้ของอาจารย์เปาโลที่ท่านเองก็เคยถูกจองจำด้วยกันที่กรุงโรมเดมัสก็ได้ฝากความคิดถึงมาด้วยในเนื้อความจดหมาย โคโลสีนี้ยังมีข้อความคำทักทายฝากไปถึงเมืองลาวดีเซีย ที่นั่นมีคริสตจักรตามบ้านของนางนุมฟา และยังมีจดหมายถึงพี่น้องเมืองลาวดีเซียด้วยเช่นเดียวกันในการที่จะหนุนใจพวกเขา พร้อมกับ ให้ จดหมายนี้มีการหนุนใจถึงอาคิปปัสให้เขารับใช้พระเจ้าด้วยความเข้มแข็ง เพราะงานที่ปฏิบัติอยู่นั้นเป็นภารกิจสำคัญที่เขาได้รับมอบหมายจากองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ปรารถนาให้ภารกิจของพระองค์ที่มอบหมายมานั้นสำเร็จเช่นเดียวกัน อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจอาคิปปัสให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้ให้เขาหนักแน่นมั่นคงในความเชื่อในความจริงของพระคริสต์ไม่หมดไม่หวั่นไหว และไม่ท้อแท้ใจ ให้เขาปฏิบัติรับใช้พระองค์สำเร็จด้วยอย่างดี เราจะเห็นว่าจดหมายทุกฉบับของอาจารย์เปาโลท่านจะใช้ผู้แทนเป็นผู้ที่เขียนจดหมายแทนอาจารย์แต่เนื้อความบทสุดท้ายของจดหมายทุกฉบับจะเป็นลายมือของอาจารย์เสมอ และจะมีการเซ็นกำกับเพื่อให้เพื่อน ผู้รับใช้หรือผู้ที่รับจดหมายฉบับนี้แน่ใจว่าอาจารย์เป็นผู้ที่เขียนเองไม่ใช่คนที่มา แอบอ้างหรือมาสอนเทียมเท็จแอบอ้าง ทำให้ได้รับ การหนุนใจให้พวกเขานั้นมีความเชื่อว่าพระคริสต์นั้นสถิตอยู่ด้วยกับการรับใช้ของพวกเขา และไม่หวั่นไหวต่อความต้องการของโลกนี้ และมั่นใจในความจริงที่เขาจะออกไปประกาศพระนามของพระองค์ จะไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นงานของพระองค์ได้ซึ่งในขณะนี้เองเราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลกำลังเขียนจดหมายอยู่เพื่อหนุนใจพวกเขาขณะที่ท่านเองก็ถูกจองจำอยู่จดหมายฝากโคโลสีฉบับนี้จึงเป็นจดหมายฝากจากในคุกเพื่อถึงพี่น้องเพื่อนผู้รับใช้ที่เมืองโคโลสี ในตอนนี้เราได้เรียนรู้พระธรรมบทสุดท้ายนี้ได้เห็นถึงความรักความห่วงใจที่อาจารย์เปาโลมีถึงพี่น้องมีถึงลูกแกะมีถึงเพื่อนผู้รับใช้ เป็นความรักความห่วงใยที่ระลึกถึงกันเสมอ ทำซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันเราต้องเป็นคนหนึ่งที่จะอธิษฐานเผื่อผู้นำเผื่อผู้รับใช้เผื่อลูกแกะเผื่อพี่เลี้ยงเพราะคำอธิษฐานของเราพระเจ้าทรงฟังและทำให้เราทราบถึงความรักที่พระองค์มีให้กับเราทุกคนอาจารย์เปาโลเองแม้ท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ขณะที่ท่านถูกจองจำอยู่ในครั้งนี้แต่ท่านก็มีความชื่นชมยินดี ท่านยังมีความรักห่วงใยแกะเพื่อนผู้รับใช้และก็ปรารถนาที่จะให้เขารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลัง เพราะภารกิจที่เราต่างได้รับมานั้นก็มาจากองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา อยากมีความต้องการให้ภารกิจนั้นสำเร็จ เพราะพระองค์นั้นสถิตอยู่ด้วยกับเราอย่างแน่นอนให้เรามีชีวิตที่รับใช้พระเจ้า ชีวิตที่พระคริสต์ทรงไถ่เรามานั้นขอให้เราอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ เอเมนค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอให้วันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่มีความรักความห่วงใยไปถึงพี่น้องไปถึงเพื่อนผู้รับใช้ผู้นำ ลูกแกะของเราพี่เลี้ยงของเรา ขอให้เขานั้นมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอขอให้เขานั้นสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆที่เขาได้เจอให้เขานั้นมีกำลังมีความเชื่อที่เข้มแข็ง แล้วก็ให้เรานั้นสามารถรับใช้พระเจ้าสามารถทำให้ภารกิจต่างๆที่พระองค์ทรงมอบหมายให้กับเรามาถึงเราให้สำเร็จ ขอให้เรามีหัวใจที่จะห่วงใยผู้คนที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ขอให้เราประกาศพระนามของพระองค์ออกไป วันนี้แม้เราจะเผชิญสิ่งต่างๆสถานการณ์ความยากลำบากปัญหาในชีวิตส่วนตัวแต่ขอให้เรามีชีวิตเพื่อรับใช้พระเจ้าร่วมกันข้าพระองค์อธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน